สำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ขอนำเสนอรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสุรินทร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์มีสัญญาณบ่งชี้ว่าหดตัวร้อยละ -0.7 โดยด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่ายพบว่าหดตัวร้อยละ -6.8 ผลจากดัชนีการค้าชายแดนหดตัวร้อยละ -25.0 โดยดัชนีมูลค่าการส่งออกลดลง 182.6 ล้านบาทหดตัวร้อยละ -49.0 และดัชนีมูลค่าการนำเข้าลดลง 44.9 ล้านบาทหดตัวร้อยละ -8.3 และดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ -2.2 ผลจากดัชนีรถยนต์ เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่ และสินเชื่อ เพื่อการลงทุนหดตัวร้อยละ -23.2 และ -1.7 ตามลำดับ โดยทั้งหมดเป็นผลจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวประกอบกับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่อยู่ในระดับสูงทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการยังคงอยู่ในระดับสูงตามส่งผลให้ผู้ประกอบการชะลอการลงทุนทั้งซื้อรถยนต์ เพื่อใช้ในกิจการและกู้ยืมเพื่อหมุนเวียนในกิจการออกไปก่อน ขณะที่ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐ เฉพาะงบประมาณปีปัจจุบันรวมจ่ายตรงเงินเดือน ขยายตัวร้อยละ 25.4 โดยดัชนีรายจ่ายลงทุนมีการเบิกจ่ายเพิ่มขึ้น 195.2 ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 181.8 และดัชนีรายจ่ายประจำมีการเบิกจ่ายเพิ่มขึ้น 11.1 ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 0.9 และดัชนีการบริโภคภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 14.9 ผลจากดัชนีภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดขายส่งขายปลีก และจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ขยายตัวร้อยละ 27.6 และ 2.4 ตามลำดับ โดยทั้งหมดเป็นผลจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล Easy e-Receipt 2.0 รวมทั้งการได้รับเงินจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุโอนเงิน 10,000 บาท ส่งผลให้ผู้บริโภคมีการซื้อสินค้าและบริการเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นจากผู้ประกอบการทั้งฟรีเงินดาวน์ใช้ก่อนผ่อนทีหลัง ช่วยดึงดูดให้มีการซื้อรถจักรยานยนต์เพิ่มขึ้น ด้านอุปทานหรือการผลิตขยายตัวร้อยละ 5.5 ผลจากดัชนีปริมาณผลผลิตภาคเกษตรขยายตัวร้อยละ 29.7 เป็นผลจากดัชนีปริมาณผลผลิตยางพาราปริมาณผลผลิตอ้อย และจำนวนอาชญาบัตรสุกรที่ขยายตัวร้อยละ 49.2 44.9 และ 2.5 ตามลำดับ โดยปริมาณผลผลิตยางพาราขยายตัวจากสภาพดินฟ้าอากาศเอื้ออำนวยเกษตรกรมีการบำรุงรักษาต้นยางพาราดีขึ้น ผลผลิตที่ออกสู่ตลาด จึงมากขึ้นประกอบกับความต้องการของตลาดที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปริมาณผลผลิตอ้อยขยายตัวจากการขยายพื้นที่เพาะปลูก และสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยส่งผลให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น และจำนวนอาชญาบัตรสุกรขยายตัวจากความต้องการของตลาดเพิ่มขึ้นจูงใจให้เกษตรกรเพิ่มปริมาณการผลิตสุกรให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดรวมทั้งการผลิตสุกรในจังหวัดสุรินทร์ได้รับมาตรฐาน Good Farming Management GFM จึงได้รับการยอมรับจากผู้บริโภค และดัชนีปริมาณผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 6.5 เป็นผลมาจากดัชนีปริมาณการผลิตแร่หินบะซอลต์จำนวนทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรม สะสม จำนวนโรงงานอุตสาหกรรม สะสม และจำนวนแรงงานภาคอุตสาหกรรม สะสม ขยายตัวร้อยละ 43.2 12.4 5.3 และ 2.2 ตามลำดับ โดยทั้งหมดเป็นผลมาจากความต้องการสินค้าภาคอุตสาหกรรมที่สำคัญของจังหวัด โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปเช่นข้าวสารแป้งมันสำปะหลัง และความต้องการหินบะซอลต์ที่ใช้ในโครงการก่อสร้างภาครัฐที่มีเพิ่มมากขึ้นทำให้มีการขอจดทะเบียนโรงงาน ขออนุญาตสร้างโรงงานเพิ่มมากขึ้นมีการใช้ไฟฟ้า เพื่อทำการผลิตมากขึ้น และมีการจ้างงานมากขึ้นตามไปด้วย ขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละ-0.1 เป็นผลมาจากดัชนีจำนวนนักท่องเที่ยวจำนวนผู้เข้ารับบริการทางการแพทย์ และปริมาณการใช้ไฟฟ้า กิจการโรงแรมหดตัวร้อยละ-22.3 -0.5 และ-0.1 ตามลำดับเป็นผลจากชาวกัมพูชาที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยว และเข้ารับบริการทางการแพทย์ลดลงส่งผล ให้จำนวนผู้เข้าพักในโรงแรม ทั้งนักท่องเที่ยวและผู้ติดตามเฝ้าไข้ ลดลงปริมาณการใช้ไฟฟ้ากิจการโรงแรมจึงลดตามไปด้วย ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจ พบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปขยายตัวร้อยละ 0.8 การจ้างงานขยายตัวร้อยละ 1.0 ด้านภาวะการคลังพบว่า ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมทั้งงบประมาณปีปัจจุบัน และงบประมาณเหลื่อมปี ไม่รวมจ่ายตรงเงินเดือน มียอดรวม 862.9 ล้านบาท โดยมีรายได้นำส่งคลังทั้งสิ้น 54.8 ล้านบาท สำหรับดุลการคลังขาดดุลงบประมาณทั้งสิ้น-808.1 ล้านบาท ทั้งนี้ท่านสามารถดาวน์โหลดรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสุรินทร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ฉบับเต็มได้ โดยการสแกน QR Code ตามที่ปรากฏนี้ ติดตามข่าวสารสำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ผ่านช่องทาง เว็บไซต์ Facebook Instagram X Threads TikTok YouTube